เรากราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านนะกลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้ได้นำเอาพญาครุฑนะครับพญาครุฑพญาครุฑเก่ามากครับอายุเก่ามากนะหลังๆเป็นสมเด็จหลังในฝังพระธาตุไว้นะครับพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์เป็นพญาครุฑที่เป็นสิ่งที่มีสิริมงคลนะใครไว้ได้ติดบ้านติดเรือนนะครับ ใครสนใจนะครับโทรมาหาผมได้เลยพญาครุฑองค์นี้นะครับล้อมเพชรนะครับปีกนี่เป็นเพชรนะครับเป็นเพชรเป็นพลอยครับ เป็นพญาครุฑนะครับ จะแขวนไว้หน้าบ้านบ้านเรือนนะสิ่งอัปมงคลจะทำร้ายไม่ได้นะครับ เป็นพญาครุฑที่ล้ำค่าพญาครุฑของสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ ดูปีกนะครับดูปีก ในด้านหลังครับเป็นพระสมเด็จพุฒาจารย์โตฝังไว้ล้อมพระธาตุนะพระธาตุเม็ดนี้นะครับ ธาตุนะครับ พญาครุฑนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาหาผมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งให้ดูเม็ด เพชรเม็ดพลอยนะครับ นี่กำไรนะครับนี่กำไรแขนนะพญาครุฑครับ ครับสวยงามครับ ออกกำไรนะครับดูนี่ครับ สวยงาม ฝังอัญมณีนะครับเพชร ดูปีกนะครับพญาครุฑหน้างดงามแล้วดู ของเครื่องประดับนะครับ เครื่องประดับ สวยงามนะครับท่านผู้ชมสวยงาม นี่ให้ดูเต็มเต็มองค์เต็มตัวนะครับพญาครุฑนี้นะดูงดงามนะครับ ใครสนใจนะครับใครสนใจโทรมาหาผมได้เลยศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งครับนี้เปิดนะครับเปิดไว้ นี่มีสมเด็จพระเอ่อมีองค์ มีสมเด็จด้วยนะครับฝังไว้นะครับสมเด็จแท้นะครับ นี่พระธาตุนะครับที่ฝังไว้หลังพญาครุฑเต็มหมดนะครับพระธาตุนะครับ อัญมณีที่ล้ำค่านะครับหายากที่สุดนะครับพญาครุฑตรงนี้ถ้าเผื่อท่านใดสนใจนะครับโทรมาหาผมได้เลยศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งครับ ไม่มีหลุดแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ เพชรพลอยไม่มีหลุดแม้แต่เม็ดเดียวครับดูมีหลายสีนะครับ <coughs> มีหลายสี งดงามนะครับงดงาม เป็นพญาครุฑงดงาม ความงดงามนะครับท่านใดกับเรียนเชิญนะสนใจนะกับโทรเออเรียนเชิญโทรมาหาผมได้ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับ นี่ด้านหลังครับ <coughs> ใครต้องการก็เชิญนะครับวันนี้เขาฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจและกดติดตามนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ